กองทัพธรรม ธรรมะอิงชีวประวัติของท่านพระสารีบุตรเถระ พระธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา เสนอ ตอนที่หนึ่งร่มไม้ทองกวาว สุรเสนะ ได้มาถึงกรุงราชคฤห์กับท่านบิดาแล้ว ด้วยความตื่นตาตื่นใจ ในภูมิประเทศ และอาคารร้านตลาด อันแออัดคึกคักยิ่งกว่าพาราณสีมหานคร ราชคฤห์เป็นแหล่งชุมนุมแห่งนักปราชญ์ราชบัณฑิตและคณาจารย์เจ้าลัทธิเป็นอันมาก มีเทวาลัยและอาสมแห่งนักบวชมากมายหลายลัทธิ พ่อค้าเกวียนและโคต่างจากชนบทและราชธานีใกล้เคียงเดินทางมาค้าขายอยู่คับคั่ง เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อทำภัตกิจเสร็จแล้วสุรเสนะก็กล่าวขออนุญาตท่านบิดาออกเดินชมตัวเมืองแต่ผู้เดียว ท่านบิดาได้เตือนว่าอย่าไปให้ไกลนักแล้วก็อนุญาต อันว่าความงามแห่งกรุงราชคฤห์ที่เตือนตาผู้เดินทางมาแต่ไกลให้เพลินชมแต่ยังไม่ทันย่างเข้าสู่ประตูเมืองก็คือ ทิวเขาอันขึ้นสลับซับซ้อนรายรอบเป็น5แห่ง จึงทำให้ราชคฤห์มีสมัญญาอย่างหนึ่งว่าเบญจคีรีนคร มีลำน้ำหลายสายเช่นขยา และเนรัญชราอันมีสองฝั่งเป็นที่ลุ่มเชื่ออุ่มไปด้วยพันธุ์พฤกษชาติหลากชนิด มีเวฬุวันป่าไผ่อันกว้างขวางเงียบสงัด ซึ่งพระราชาธิบดีได้ถวายให้เป็นอารามของภิกษุในพระพุทธศาสนา บนฝั่งน้ำขยายังแลเห็นซากอาสมเป็นตอนๆของปุราณชฎิลพันรูปผู้ละทิฏฐิของตน ขอเข้าอุปสมบทในพระธรรมวินัยแห่งพระบรมศาสดา ถัดจากภูเขาเวภาระและเวปุลละไปอีกด้านหนึ่ง มีบรรพตอันมียอดดุจนกแร้งยืนทะมึนท้าทายแดดลมอยู่ตลอดกาลคนทั้งหลายขนานนามบรรพตนี้ว่าคิชกูฏ บัดนี้วสันตฤดู คือฤดูใบไม้ผลิกำลังผ่านมา ไม้ประดู่ชัยพฤกษ์ หางมยุราและอินทนิล ก็ออกดอกสีเหลืองแดงและม่วงแก่ และดูงาม กระแสลมประจำฤดูซึ่งพัดมาแต่ทักษิณทิศก็โบกโบยกลิ่นหอมดังรวงผึ้งของประตูให้แผ่คลุมไปทั่วพระมหานคร ถัดจากอุทยานมาทางบุรพาทิศจะแลเห็นพระบรมมหาราชวังอันวิจิตรมโหฬาร แล้วก็มีสนามหญ้าไปจนจดปราการ อันเรียงรายสลับขั้นด้วยซุ้มประตู มีถนนสายใหญ่ๆมาบรรจบกันตามทางแยก ทั้งยังแยกออกเป็นตรอกเป็นซอยสะดวกแก่การสัญจร เสาประทีปน้ำมันทั่วพระมหานคร ซึ่งเป็นแนวไปตามมรรคานั้น ในยามราตรีก็ส่องสว่างสะพรั่งด้วยแสงไฟละลานตา ถัดมาจากเคหสถานของเสนาบดีและมหาอมาตย์ก็ยังมีปราสาทอันงดงามของเศรษฐีกราบดีซึ่งสร้างแข่งขันกันกลายเป็นเครื่องประดับสำหรับพระมหานคร ในยามเย็นก็มีประชากรเดินไปยังราชังคณะคือพระลานหลวงเป็นกลุ่มๆบ้างก็ลาดนิสีธนะลงนั่งสังสันทนากันเป็นที่บันเทิงจิตบ้างก็เดินเลยไปชมสระโบกขรณีติดกับอุทยานอันสะพรั่งด้วยอุบล บุญทริกและปทุมชาติและเมื่อไกลออกมาจนถึงร้านตลาดย่านชุมนุมชน ก็แลดูสับสนอลวนซื้อขายไปมาอยู่ดารดาษ ขบวนเกวียนใหญ่ของธนิยะ ได้พักอยู่ในที่ไม่ไกลบริเวณร้านตลาดเพื่อประโยชน์แก่การค้า ในการ เมื่อสุรเสนะเดินผ่านกลุ่มชน ไปทางทิศอุดรแต่เลี้ยวไปตามถนนสายหนึ่ง มีอาคารปลูกอยู่ห่างๆไม่ค่อยพลุกพล่านด้วยผู้คนก็พบมานพกลุ่มใหญ่ และประชาชนอีกเป็นอันมากพากันเดินตามมานพเหล่านั้นไปณร่มจริงสุกพฤกษ์คือไม้ทองกวาวอันตั้งอยู่ห่างจากทางสัญจรชั่ว3 เลทุบาท เมื่อมองจากถนนจะไม่แลเห็นใครอยู่ณที่นั้น ต่อเดินอ้อมมาอีกด้านหนึ่งจึงเห็นภิกษุหนุ่มมีผิวพรรณส่อความเป็นผู้ดีมีสกุลนั่งพักผ่อนอยู่แต่ลำพังมานพกลุ่มใหญ่นั้นมีอัฏฐกบุตรแห่งนายควานช้างเป็นหัวหน้า อัฏฐกะพอใจในสังสันทนาด้วยกับนักพรตแห่งนิกายต่างๆและเป็นผู้ฉลาดในการโต้ตอบไล่เลียง มีสติปัญญาปรากฏเป็นที่นิยมนับถือของฝูงชน เมื่ออัฏฐกะไปสนทนากับนักบวชที่แปลกหน้ามาใหม่ในทีไร ก็มีมานพทั้งหลายและหมู่ชนตามกันไปฟังอย่างคับคั่ง อัฏฐกะได้ทราบว่ามีภิกษุรูปหนึ่ง มีลักษณะน่าเลื่อมใส เมื่อเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อรับภัตตาหารแล้วก็จะมาพักทำภัตกิจณร่มไม้ทองกวาวอันเป็นที่สะดวกด้วยน้ำใช้น้ำฉัน ซึ่งมีอยู่ในที่ไม่ไกลนัก ไม่มีใครทราบว่านักบวชหนุ่มผู้นี้ จรมาแต่แดนใดเพราะเพิ่งจะมีผู้สังเกตเห็นเมื่อ2 ถึง 3 วันมานี้เอง อัฏฐกะ หัตถาโรหบุตรเข้าไปทำอัญชลีนักพรตผู้นั้นแล้วก็กล่าวสาราณียกถาปราศัยตามสมควร ครั้นแล้วได้ถามขึ้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญประชาชนทั้งหลายย่อมทราบกันอยู่ว่า กรุงราชคฤห์นี้คือราชธานีที่พระราชาและมหาชนเป็นพุทธมามกะ จำเดิมแต่การที่พระศาสดา ได้เสด็จมาแสดงธรรมที่ลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม ในสมัยนั้นข้าพเจ้ายังเป็นเด็กจำความไม่ได้ ข้าพเจ้านี้พอใจไต่ถามสนทนากับนักพรตทั้งหลายเพื่อแสวงหาความรู้ในหลักพระธรรม ข้าพเจ้า ยังไม่ได้ปลงใจเชื่อในพระธรรมะของพระศาสดาองค์ใดแน่นอนแต่ก็พอใจในคำสอนของพระโคดมอยู่บางข้อ ที่ไม่บังคับความเชื่อของข้าพเจ้า สอนให้ข้าพเจ้าเชื่อตามที่พิจารณาเห็นแล้ว ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อินทรีย์ของท่านผ่องใส ท่านออกบวชแต่ในวัยหนุ่มมีเกศาดำสนิทโปรดอย่าหาว่าข้าพเจ้าเป็นพาลเลย ท่านมีความขัดข้องอะไร ในทางโลกหรือจึงออกบวชก็หรือว่า ท่านไม่สามารถดำรงชีพเป็นคฤหัสถ์อยู่ได้ จึงมาอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิตขอท่านจงเอื้อเฟื้อตอบจากข้าพเจ้าผู้มีนามว่าอัฏฐกะบุตรแห่งนายควานช้างด้วยเถิด ดูก่อนอัฏฐกะ ข้าพเจ้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้ได้ไม่นานนักข้าพเจ้า เลื่อมใสในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มิได้อบรมมาในทางที่จะโต้ตอบกับด้วยท่านเพราะฉะนั้น แม้ท่านจะนึกว่าข้าพเจ้าหมดหนทางในคฤหัสถ์จึงต้องมาอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิตท่านก็สามารถนึกเช่นนั้นได้เพราะท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า พระศาสดาของข้าพเจ้าไม่บังคับความเชื่อความนึกคิดของใคร ถ้อยคำของท่านนั้นแสดงว่า ท่านอาจอยู่ที่จะตอบแต่พอใจความเป็นผู้อยู่ตามลำพังจึงกล่าวเช่นนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญ มหาชนทั้งปวงนี้มาในที่พร้อมหน้าท่านแล้วเป็นผู้ใคร่จะฟังคำตอบของท่านและท่านก็ย่อมทราบดีว่า พระศาสดาของท่านไม่สรรเสริญผู้อาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีพถ้าท่านจะแสดงแก่คนทั้งหลายว่าเป็นผู้ไร้สามารถในความเป็นคฤหัสถ์ท่านก็จะไม่พ้นข้อตำหนิแห่งพระศาสดาของท่านและแม้ของมหาชนเหล่านี้ดูก่อนอัฏฐกะ มีใครบ้างหรือในโลกที่ไม่ถูกติข้าแต่ท่านผู้เจริญผู้ถูกติมีสองพวกพวกหนึ่งสมควรแก่การติอีกพวกหนึ่งหาสมควรแก่การติไม่ คนทั้งหลายย่อมติคนพวกหลังด้วยความเข้าใจผิดหรือโดยไม่เป็นธรรม บัดนี้ข้าพเจ้าต้องการทราบความจริงว่าท่านเป็นผู้สมควรแก่การติหรือไม่จึงถามข้อความนี้แก่ท่าน ดูก่อนอัฏฐกะ ท่านจะได้ประโยชน์อะไรในการที่ทราบว่าข้าพเจ้าเป็นผู้สมควรถูกติหรือไม่สมควร ข้าแต่ท่านผู้เจริญ มีคนทั้งหลายพากันเห็นว่าผู้ที่ออกบวชเพียงเพื่ออาศัยดำรงชีวิตเป็นผู้ควรถูกตำหนิข้าพเจ้าเห็นท่านแล้วมีความพอใจ ในอินทรีย์อันผ่องใสของท่านถ้าท่านเห็นดีในทางคฤหัสถ์แต่ไม่มีทางอันปลอดโปร่งข้าพเจ้าก็ยินดีจะช่วยเหลือท่านในเรื่องนี้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ บิดาของข้าพเจ้าเป็นนายควานช้าง แต่มารดาของข้าพเจ้าเป็นบุตรีแห่งพ่อค้า ข้าพเจ้ามีร้านค้าใหญ่ของมารดาที่มีกิจการอันเจริญพอจะช่วยเหลือให้ท่านได้ประกอบอาชีพในการค้าได้อยู่ ดูก่อนอัฏฐกะ ท่านมีความปรารถนาดีแล้วบัดนี้เป็นอันตกลงว่า ข้าพเจ้าจะกล่าวตอบท่าน แต่จะตอบในภายหลังที่ได้ย้อนถามเนื้อความบางประการจากท่านแล้ว ดูก่อนอัฏฐกะ ท่านรู้เห็นอย่างไรจงตอบอย่างนั้น ท่านได้กล่าวกับข้าพเจ้าว่า ท่านเป็นบุตรแห่งนายขวานช้างและมีมารดาเป็นบุตรีแห่งพ่อค้า ท่านคงมีความรู้เข้าใจดีทั้งในเรื่องช้างและเรื่องการค้า บัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอถามท่านในเรื่องช้างก่อน บุตรแห่งนายควานช้างผู้เจริญควานช้างย่อมรู้จักช้างแห่งตระกูลทั้ง10มีตระกูล ฉัตทันตะอุโบสถ เหมหัตถีเป็นต้น อันมีคชลักษณ์เหมาะสมที่จะเป็นราชคชาธาน แต่ก็ว่าช้างตระกูลฉัตทัน ที่ต้นนั้นมีข้อควรสงสัยอยู่คือว่า ฉัตทันตะแปลว่า มีงาหกงา ท่านยังจะรู้อยู่หรือว่ามีช้างอะไรในโลกที่มีหกงาดังชื่อนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญ คำถามของท่าน ไม่มีประโยชน์แก่การที่ท่านจะตอบปัญหาของข้าพเจ้าเลย ดูก่อนบุตรแห่งนายควานช้าง คำถามของข้าพเจ้ามีประโยชน์อยู่ แต่มีอย่างไรท่านคงจะทราบได้ในภายหลัง ท่านจงตอบเรื่องช้างฉัดทันเสียก่อนเถิด ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าหารู้ความข้อนั้นไม่ถ้าท่านรู้จงกล่าวสู่กันฟัง ดูก่อนหัตถาโรหบุตรไม่มีช้างอะไรในโลกนี้มีงาหกงาดังชื่อนั้น นอกจากช้างในนิทาน ก็แต่ว่าคำว่าฉัตทันตะเป็นชื่อของสาใหญ่แห่งหนึ่ง ช้างมีลักษณะดีที่เกิดใกล้สะฉัตทันตะนั่นแลท่านเรียกว่าช้างตระกูลฉัตทันบัดนี้ ข้าพเจ้าจะถามท่านต่อไปอีกผ้า ที่โพกนี้เป็นผ้ามาจากเมืองอะไร ข้าแต่ท่านผู้เจริญมาจากแคว้นกาสี ดูก่อนอัฏฐกะ แม้ข้าพเจ้านั่งอยู่ณที่นี้ ก็ไม่ได้สัมผัสเนื้อผ้านั้นข้าพเจ้า ก็พอจะมองเห็นอยู่ว่าหาใช้ผ้ากาสีไม่ ดูก่อนอัฏฐกะ มีหมู่บ้านตำบลหนึ่งนามว่าโขมปัตถคามตั้งอยู่ในแคว้นมคธเบื้องประจิมทิศแห่งกรุงราชคฤห์นี้ ชาวบ้านหมู่ใหญ่นั้นเป็นผู้มีศิลปะในการค้นหาเปลือกไม้บางชนิดมาทำให้ละเอียดอ่อนแล้วทอให้มีเนื้อดีได้ละไม้คล้ายผ้ากาสีแต่ขายได้ถูกกว่า ในตลาดกรุงราชคฤห์นี้มีผ้านั้นอยู่เป็นจำนวนมาก แม้ผ้าโพกของท่านเอง ท่านก็เข้าใจผิดไปว่าเป็นผ้ากาสี ดูก่อนท่านทั้งหลาย ผู้มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ผู้ใดมาแต่แคว้นกาสีเป็นผู้ชำนาญดูเนื้อผ้าขอจงบอกความข้อนี้ให้เป็นที่ประจักษ์เถิด สุรเสนะ เดินเข้าไปใกล้อัฏฐกะแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าชื่อว่าสุรเสนะ เป็นบุตรแห่งธนิยะนายกองเกวียน ผู้นำผ้ากาสีมาขายข้าพเจ้าพอจะดูรู้อยู่ว่าผ้าชนิดใดเป็นผ้ากาสีแท้หรือไม่ ถ้าท่านต้องการรู้ว่าถ้อยคำของพระคุณเจ้าเป็นจริงหรือไม่โปรดส่งผ้าโพกมาเถิดข้าพเจ้าจะบอกให้ทราบได้ อัฏฐกะเปลื้องผ้าโพกส่งให้อย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก สุรเสนะรับมาพิจารณาดูแล้วกล่าวว่า ผ้านี้ทำละไม้คล้ายผ้ากาสีมาก แต่ก็หาใช่ผ้ากาสีไม่ คงจะทอมาจากหมู่บ้านในแคว้นมคธนี้ดังที่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวเป็นแท้ มหาชนก็พากันเปล่งอุทานแสดงความแปลกใจ ลำดับนั้นภิกษุหนุ่มจึงกล่าวขึ้นว่า ดูก่อนบุตรแห่งนายควานช้างบัดนี้ท่านจงตอบเองเถิดท่านมีความรู้ในเรื่องช้างและการค้ามากหรือน้อยกว่าข้าพเจ้า ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้ายอมรับแล้วว่ารู้น้อยกว่าท่าน ดูก่อนอัฏฐกะความจริง ได้ปรากฏแล้วว่า แม้ในเรื่องที่ท่านควรมีความรู้ความชำนาญ อันเป็นเรื่องของคฤหัสถ์ ท่านก็ยังรู้น้อยกว่าข้าพเจ้า ก็คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร แม้ในกรณียะของตนเองอย่างท่านยังกล่าวอย่างอาถรรพ์ได้ว่า เป็นผู้สามารถเพื่ออันครองเรือนเหตุไฉนคนอย่างข้าพเจ้าซึ่งท่านยอมรับแล้วว่า รู้มากกว่าท่านจะหมดหนทางหรือไร้ความสามารถในการดำรงชีวิตคฤหัสถ์อัฏฐกะเอ่ยข้าพเจ้าอาจอยู่ที่จะครองเรือน หาได้ละทิ้งเรือนเพราะสิ้นคิดในทางโลกไม่ ข้าพเจ้าเป็นบุตรแห่งเศรษฐีในทุลโกฏฐิตคามแห่งแคว้นกุรุเป็นที่รู้จักดีแม้แห่งพระเจ้าโกรพยะจอมคนแห่งแคว้นนั้นแต่ข้าพเจ้าก็สละทรัพย์ทั้งปวงออกบวชเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านก็คงทราบละสิว่า ข้าพเจ้าออกบวชเพราะสิ้นคิดหรือเพราะได้คิด ธรรมวินัยแห่งพระศาสดาของข้าพเจ้า คงมีดีอะไร ที่ข้าพเจ้าเห็นว่ามีค่าล้ำกว่าแก้วแหวนเงินทอง ข้าพเจ้าจึงสละสิ่งเหล่านั้นมาสู่พระธรรมวินัยนี้ได้ ดูก่อนอัฏฐกะ ข้าพเจ้าคิดว่าถึงข้าพเจ้าไม่เป็นบุตรเศรษฐีไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยข้าพเจ้าก็หากลัวอดตายไม่ความเพียรความบากบั่นอันใดที่มนุษย์มีอยู่ข้าพเจ้าก็อาศัยความเพียร ความบากบั่นอันนั้นเชิดชูความเป็นอยู่ในทางโลกให้สูงขึ้นได้ถ้าการครองเรือนเป็นของยากเย็นจนต้องหนีมาพึ่งพระศาสนาแล้ว คนในโลกที่อยู่ครองเรือนอันมีมากกว่าผู้ออกบวชนั้นจะไม่ตายกันหมดแล้วหรือเหตุไฉนจึงมีคนครองเรือนอยู่ได้มากเล่า นี้ก็แสดงว่าการครองเรือนนั้นง่ายกว่าการออกบวช ผู้ครองเรือนไม่มีความจำเป็นจะเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล นึกจะบริโภคในเวลาใดก็บริโภคได้ จะหาความสนุกสำราญในทางโลกียะอย่างไร ก็ไม่มีที่ขัดข้อง แต่การออกบวชนี่สิต้องสละทุกๆอย่างไม่ว่าทรัพย์สมบัติหรือบุตรภรรยาเคหสถานต้องบริโภคอาหารน้อยกว่าความเป็นคฤหัสถ์ ต้องดำรงชีวิตฝืดเคืองและปอนปอน ไม่มีเครื่องประดับตกแต่งอะไรเลย เวลาต้องการของร้อนก็อาจได้ของเย็น หรือเวลาต้องการของเย็นก็อาจได้ของร้อนผู้ออกบวชยังต้องมีข้อบังคับกายวาจาใจมิใช่น้อย ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าการออกบวชนั้นไม่ใช่เป็นข้ออันบุคคลทำได้โดยง่าย คนที่เห็นแก่การกินจะละทิ้งความเห็นแก่ปากแก่ท้อง มาดำรงชีวิตอดอดอยากอยากอย่างนักบวชได้หรือ ถ้าเขาออกบวชเพื่อประโยชน์แก่การกินแล้วเป็นคฤหัสถ์จะไม่ดีกว่าหรือ ที่แสวงหาของกินได้ตามชอบใจ และไม่มีจำกัดเวลา อัฏฐกะเอ่ยพระศาสดาของข้าพเจ้ากับทั้งพระประยุรญาติเป็นกษัตริย์สุขุมารชาติมีทรัพย์สมบัติและกามสุขทุกประการแต่ท่านก็สละสิ่งเหล่านั้นออกบวชดำรงความเป็นอยู่อย่างง่ายๆท่านคิดดูเถิดว่าบรรพชานี้ คงมีอะไรดีบ้างเป็นแน่ ท่านผู้เป็นสุขุมารชาติเหล่านั้นจึงดำรงชีพอยู่ได้เป็นผาสุก ดูก่อนอัฏฐกะพระศาสดาของข้าพเจ้า ย่อมทรงสั่งสอนทั้งผู้ครองเรือนและผู้ออกบวชผู้ยังไม่สามารถสละความห่วงใยกังวลในบุตรภรรยาทรัพย์สมบัติได้ ท่านก็สอนให้ตั้งอยู่ในธรรมของคฤหัสถ์คือ การเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น ดำรงชีพโดยชอบธรรมไม่เกียจคร้านให้รู้จักหาทรัพย์และจับจ่ายทรัพย์กับทั้งรักษาทรัพย์ตามสมควรแก่อัตภาพ ถ้าท่านตั้งอยู่ในธรรมแห่งพระศาสดาของข้าพเจ้าแล้ว แม้ท่านเป็นพ่อค้าก็จะค้าขายได้โดยไม่ต้องพูดปด คนพูดปดเป็นคนสิ้นคิดคือไม่สามารถหาคำจริงมาพูดได้ ถ้าท่านรู้ว่าจะต้องพูดปดแล้วการนิ่งเฉยเสียไม่พูดก็ยังดีกว่า ทั้งไม่เสียหายอะไรด้วย ดูก่อนอัฏฐกะส่วนข้อที่พระศาสดาของข้าพเจ้าสอนแก่บรรพชิตนั้นยังไม่ใช่การที่ข้าพเจ้าจะแสดงแก่ท่านในบัดนี้เพราะท่านได้ถามแต่เพียงเรื่องจำเพาะตัวมหาชนผู้ได้ฟังก็อื้ออึงสาธุการบ้างก็ยกมือทำอัญชลีแสดงความเลื่อมใส แล้วก็มีเสียงชายผู้หนึ่งกล่าวขึ้นว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้ารัฐปาละข้าแต่ท่านผู้เป็นบุตรแห่งเศรษฐีทุลโกธิตคามข้าพเจ้าเคยได้ยินถึงประวัติของท่าน ผู้สละสมบัติเห็นปานนั้นออกบวชมานานแล้วบัดนี้เป็นมงคลแก่จักษุและโสตของข้าพเจ้าที่ทั้งได้เห็นและได้ฟังธรรมกถาของท่าน ครั้นแล้วชายผู้นั้นก็หลีกหมู่ชนเข้ามากราบณที่ใกล้ เป็นเวลาตะวันสาย อากาศปลอดโปร่ง ดอกแห่งไม้ทองกวาวซึ่งมีสีแดงดังเปลวเพลิงก็โปรยปรายลงในยามที่ถูกลมพัดรำเพย ประหนึ่งจงใจสลัดลงเป็นธรรมบูชา เมื่อมหาชนพากันถวายนมัสการลาพระรัฐปาละ กลับสู่เคหสถานแห่งตน สุรเสนะก็กระทำการอัญชลีนิวัตสู่หมู่เกวียน และเล่าความให้ท่านบิดาฟังทุกประการธนิยะยกมือประนมเหนือเศียรเกล้าเปล่งอุทานว่า ธรรมเสนาแผ่ออกแล้ว ความสงบสุขกำลังเกิดมีทั่วแดนที่ธรรมเสนาได้ผ่านไป ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นธรรมราชาพระองค์นั้น